เช็คดวงคนเกิดทาง 12 ปีนักษัตรที่ดวงดีที่สุดในปี 2569 หรือปีม้าไฟ มาเช็คกันเลยว่าคนเกิดปีไหนจะปังเป็นอันดับหนึ่งในด้านต่างๆ ใกล้จะเข้าสู่ปี 2569 กันแล้ว เชื่อว่าแต่ละคนคงอยากรู้ว่าในปีม้าไฟที่กำลังจะมาถึง ดวงตลอดปีจะดีหรือไม่ ทีมงานโหราพยากรณ์จึงขอพาไปจัดอันดับปีนักษัตรที่ดวงดีที่สุด กับโหราพยากรณ์ มาดูดวงปี 2569 กันเลย ว่าคนเกิดปีไหนจะปังที่สุด จัดอันดับปีนักษัตรที่ดวงดีที่สุดในปีม้าไฟ 2569 อันดับ1ปีฉลู ปีทอง ดวงพุ่งแรงที่สุด การงานเลื่อนตำแหน่งได้รับโอกาสใหญ่ การเงินเงินเดือนขึ้นได้โชคใหญ่ รายได้พุ่ง ความรัก คู่สนับสนุนดี สุขภาพอ่อนเพลียจากงานหนัก นอนพักก็หาย เสริมดวงจัดตารางทำงานใหม่ เน้นพัก1วันเต็มต่อสัปดาห์ ทำบุญเกี่ยวกับแสงสว่าง หลอดไฟ เทียน อันดับ 2 ปีมะแม ดวงดี การงาน ผู้ใหญ่สนับสนุน ชื่อเสียงพุ่งขึ้น การเงิน รายได้พิเศษ ผลตอบแทนดีมาก ความรัก มีเกณฑ์พบคนดี สุขภาพ ระวังเครียด อารมณ์หม่นหมอง เสริมดวง หมั่นออกกำลังกายเบาๆ ทำสมาธิ ทำบุญให้ผู้ป่วยจิตเวช เพื่อลดพลังลบ อันดับ 3 ปีวอก การงาน เด่นเรื่องเดินทาง ได้เรียนรู้ทักษะใหม่ การเงินดีจากงานต่างถิ่น มีงานพิเศษ ความรัก ได้เจอคนใหม่ คนต่างถิ่นต่างชาติ สุขภาพ ระวังข้อเท้า กล้ามเนื้อ เสริมดวง ออกกำลังกาย ผ่อนคลายกล้ามเนื้อ ระวังการเดินเร็วจะสะดุด ทำบุญเกี่ยวกับการศึกษา อันดับ 4 ปีระกา การงาน ผู้ใหญ่ช่วย สายงานรุ่ง การเงิน มีโชคดี ได้ของขวัญของฝากบ่อย ความรัก ระวังรักสามเศร้า สุขภาพ เครียด นอนไม่พอ เสริมดวง ตั้งเวลาพักผ่อน สวดมนต์ก่อนนอนเพื่อลดความฟุ้งซ่าน เลี่ยงคนเจ้าชู้เพื่อป้องกันปัญหา อันดับ 5 ปีเถาะ การงาน ผู้ใหญ่หนุน ทำงานง่ายขึ้น การเงินได้เรื่อยๆ จากงานหลัก ความรัก เสน่ห์แรง แต่ระวังรักซ้อน สุขภาพ ฮอร์โมน ผิวแพ้ง่าย เสริมดวง พูดให้น้อย คิดให้มาก แต่งตัวและพกเครื่องประดับเรียบง่าย ไม่ดึงดูดคนมากจนเกินไป ทำบุญกับเด็กหรือสัตว์เล็ก อันดับ 6 ปีมะเสง การงาน งานโดดเด่น มีโปรเจกต์ใหม่ การเงิน รายได้เพิ่มขึ้น การลงทุนได้กำไร ความรัก คนโสดมีเสน่ห์ คู่รักเข้าใจกัน สุขภาพ ระวังโรคเก่ากำเริบ พักผ่อนไม่พอ เสริมดวง ตรวจสุขภาพประจำปี ตั้งเวลาพักผ่อนให้เพียงพอ ทำบุญด้วยยาหรือเวชภัณฑ์ อันดับ 7 ปีมะโรง การงาน ผู้ใหญ่ช่วยเหลือ งานมีทางออกเสมอ การเงิน อดทนทำงานแล้วได้เงิน ความรัก มั่นคง มีคู่คอยดูแล สุขภาพ ระวังเสี่ยงอุบัติเหตุ มีเกณฑ์ผ่าตัด เสริมดวง หลีกเลี่ยงกิจกรรมเสี่ยงทางน้ำ ใช้ความระมัดระวังเป็นพิเศษเวลาเดิน ลุก ขึ้นบันได ทำบุญกับผู้พิการหรือคนเจ็บป่วย อันดับ 8 ปีขาล การงาน งานเยอะ งานเร่ง การแข่งขันสูง มีปัญหาแย่งอำนาจ การเงิน เก็บไม่อยู่ มาไวไปไว ความรัก มีคนเข้ามาแต่ยังไม่มั่นคง สุขภาพ เสี่ยงอุบัติเหตุจากยานพาหนะ เสริมดวง บริจาคเลือด ผ่าตัดเล็กเพื่อลดเคราะห์ อย่าเร่งรีบขณะขับรถ วางของมีคมให้เป็นระเบียบ ดูดวงปี 2569 อันดับ 9 ปีกุล การงานมีคนนินทา แทงข้างหลัง การเงินระวังของหาย ถูกหลอก ถูกโกง ความรัก อารมณ์แปรปรวน ไม่มั่นคง สุขภาพ ระวังอุบัติเหตุ ลื่นล้มกระแทก เสริมดวง ตั้งรหัสล็อกทรัพย์สินมีค่าให้ดี งดเดินทางตอนดึก ทำบุญกับเด็กกำพร้าเพื่อลดพลังแห่งความขัดแย้ง อันดับ 10 ปีจอ การงาน ต้องซื่อสัตย์ โปร่งใส ระวังเอกสารสำคัญ การเงิน ระวังโดนปรับ เสียเบี้ยปรับ ความรัก ความเครียดทำให้ห่างเหินกัน สุขภาพ ปวดหัว ความดันสูง เสริมดวง ตรวจเอกสารสัญญา หลีกเลี่ยงความขัดแย้ง ทำบุญโรงพยาบาลทหารผ่านศึก อันดับ 11 ปีมะเมีย ชงร่วม การงาน ผันผวน งานหนัก แต่มีผลลัพธ์ การเงิน รายได้ดีขึ้น แต่ใช้เงินไว ความรัก อารมณ์ร้อนทำให้ทะเลาะยาก สุขภาพ เสี่ยงของมีคม แผล อักเสบ เสริมดวง ทำบุญโรงพยาบาล บริจาคเลือด ใช้ของมีคมอย่างระวัง ทำใจเย็นก่อนพูด อันดับ 12 ปีชวด ชงหนักที่สุด การงาน ผันผวน เจอแรงกดดัน ต้องทำงานให้รอบคอบ การเงิน ห้ามเสี่ยงโชค ห้ามค้ำประกัน ความรัก อ่อนไหว แตกหักง่าย สุขภาพ เครียด นอนไม่หลับ มีเกณฑ์อุบัติเหตุ เสริมดวง ไหว้แก้ปีชง หมั่นทำบุญด้วยแสงสว่าง งดการทะเลาะกับผู้อื่น ทำบ้านให้โปร่งโล่งสบาย เพื่อลดพลังอึดอัด ขอบคุณจากใจที่สละเวลามาดูคลิปนี้นะคะ ขอให้ทุกคนที่รับชมมีแต่ความสุขความเจริญ คิดสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนา การงาน การเงิน การเรียน หรือเรื่องใด ๆ ก็ขอให้สำเร็จง่าย ๆ และผ่านไปได้ด้วยดี ถ้าเจอปัญหาก็ขอให้มีพลังและกำลังใจฝ่าฟันทุกอย่างไปให้ได้ ขอให้มีรอยยิ้มในทุกวัน และสุขภาพแข็งแรงตลอดไป ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานโหราพยากรณ์ เราทำคลิปดีๆ ต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนมากๆ และเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ